พี่น้องเอ้ย ความจริงวันนี้ก็มาสองรอบแล้วนะ รอบนี้มารอบหลังรอบแรกกินคิวแน่น แต่นี้เราบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพวกเราเนี่ย คือพูดกันมาเยอะแล้วเหลือจะไปทำยังไงดีเนี่ยใช่หรือเปล่า เพราะเรามันนักปฏิบัติใช่ไหมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องอธิบายไขความจริงให้แก่สังคมได้ รับทราบรับรู้แล้วก็เข้าใจและที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยถูกทุกข้อใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่าถูกทุกข้อใช่หรือเปล่า เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนี้ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้บ้านเมืองนี้ปลอดภัย ดังนั้นก็จึงจำเป็นที่เราจะต้องทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าบ้านเมืองนี้มันจะดีขึ้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องเหนื่อยกันหน่อย นะครับคุยกับเพื่อนๆพรรคพวกเพื่อนพ้องหลังเวทีบอกว่าเฮ้ยนี่เรามาเริ่มกันใหม่นี่หว่า สมัยปีสี่แปดจำได้ไหม เออเราเริ่มสตาร์ทกันเนี่ยเราไล่ไกลไปเราต่อสู้กันยังไงเราโดนคดีกันยังไงเราถูกยิงกันยังไงเจ็บจริงตายจริงพิการจริงใช่หรือเปล่า พลวัตของมันที่มันหมุนเวียนมาจนถึงขนาดนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เราสู้มาทั้งหมดเนี่ยมันมาลายหายสิ้นไปทั้งหมดเลย กลับกลายเป็นว่าไอ้คนเดิมที่เคยสร้างกรรมทำเข็นให้กับชาตินี้บ้านนี้เมืองนี้ไว้เนี่ยมันก็กลับเข้ามาใหม่ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนใด เราก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงอย่างผมก็ ถ้าเป็นกรรมกรก็รับค่าแรงขั้นต่ำชีวิตไม่ได้เลิศหรูอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขก็คือว่าเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ทำดีเพื่อให้สังคมนี้มันน่าอยู่ขึ้น นั่นคือความภาคภูมิใจของพวกเราเพราะว่าเราต่อสู้เราไม่ได้หวังอะไร บางคนบอกว่าเราเป็นนั่งร้าน บางคนบอกว่าเราถูกหลอก ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ถูกหลอก เพราะว่าการตัดสินใจในแต่ละครั้งนั้นเราตัดสินใจภายใต้สติปัญญาของเราใช่หรือเปล่าพี่น้อง เราต้องการต่อสู้เราต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงจริง แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันยังไม่ถึงที่สุดและผมก็มีความเชื่อมั่นว่าระยะทางข้างหน้าหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในห้วงเวลานี้ การลุกแก่อำนาจมันก็ไม่ได้แตกต่างจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่ผ่านมา ใช้อำนาจบาดใหญ่เห็นว่ามีอำนาจแล้วก็สามารถจัดการทุกเรื่อง นะเย่อหยิ่งจองหองไม่สนใจเสียงคัดค้านเสียงทัดทานใดๆแล้ววันนี้มันก็เป็นแบบนั้นอีกใช่หรือเปล่า เพราะนั้นพี่น้องก็จินตนาการไว้ได้เลยว่าท้ายที่สุดมันก็ไปไม่รอด มันก็ไปไม่ได้ นะครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีอีกหรือเปล่า หนีไม่หนี หนีไม่หนี <laughs> หนีไปทางเขมรใช่ไหมครับดังนั้น พี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันก่อนเนี่ยผม ให้สัมภาษณ์ไม่ใช่ให้สัมภาษณ์คือสื่อมวลชนเนี่ยก็ถามผมว่า คิดอย่างไรกับคุณทักษิณที่มาพูดเรื่อง Vision Thailand เอ้ผมบอกว่า ถามผมจริงเหรอ ให้ผมพูดจริงเหรอ ผมบอกว่า ใครเป็นคนจัดนะ เออ แล้วก็ ไอคนที่มาพูดเนี่ยเป็นใครอ่ะ เออ แล้วคือผมไม่แปลกใจถ้าคุณแพทองธารมาพูดเอง แล้วพูดถึงทิศทางประเทศไทยพูดถึง vision ของประเทศไทยว่าต่อจากนี้ไปจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่ปรากฏว่าเอาพ่อมาพูดแทน วันนั้นเอาพ่อพูดพูดแทนปุ๊บนัยยะมันก็บอกว่าคุณแพทองธารไม่มีความรู้ความสามารถใช่หรือเปล่าพี่น้อง ตีความออกได้ใช่ไหม ทำไมวันนั้นเนี่ยที่เขาจัดกันขึ้นกันเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ยรับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใช่หรือเปล่าความจริงคุณแพทองธารต้องมาพูดบอกกับสังคมว่าประเทศไทยต่อจากนี้ภายใต้พรรคเพื่อไทยภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารเนี่ยจะพัฒนาประเทศยังไงแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อ ของนายกรัฐมนตรี ดังนั้นประเด็นที่มีการพูดถึงคุณเวทีสิบสาม สิบสี่ประเด็นซึ่งผมก็นั่งฟังกันอยู่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าหลังจากพูดจบนั้นกระบวนการลิ้วล้อทั้งหมดเนี่ยมันก็เดินตามทั้งหมด สิบสี่ข้อที่พูดถึงกันในหลายเรื่องหลายเรื่องหลายสิ่งหลายประเด็นด้วยเช่นเดียวกันที่พอพูดปุ๊บเนี่ย กลไกตัวรัฐมนตรีเองและกลไกพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เดินตามโดยตลอดดังนั้นประเด็นที่มีการร้องเรียนกันอยู่ในขณะนี้ ประเด็นที่คุณทักษิณไปครอบงำพรรค โดยที่คุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไรกับพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคก็ไม่เป็นวันอย่างนี้พี่น้องเรียกว่าครอบงำหรือเปล่า ครอบงำหรือเปล่า วันก่อนเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์สมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย จัดตั้งรัฐบาลก็บอกว่าไปจัดตั้งที่ค่ายทหารใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเอาเที่ยวนี้ไปจัดตั้งที่ไหนอ่ะ จัดตั้งที่ไหน เออก็ไปจัดตั้งในที่คุมขังนายกอ่ะมันไม่ยิ่งกว่าจัดตั้งในค่ายทหารเลยใช่หรือเปล่า แล้วประเทศนี้มันจะไปยังไงล่ะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายแล้วเราจะปล่อยบ้านเมืองนี้เป็นแบบนี้เหรอ เพราะฉะนั้น คนมากคนน้อยไม่ใช่ประเด็นพี่น้องผมพูดมาตั้งแต่อยู่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แล้วประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดแม้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะต้องพ่ายแพ้เราจะเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บเล่าเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน จนถึงขั้นจะหมดลมหายใจลงไปนั้นเนี่ยถ้าเรายึดมั่นเชื่อมั่นในความดี ถ้าเรายึดมั่นในคุณธรรมว่าต้องการเห็นบ้านนี้เมืองนี้เดินไปทิศทางที่มันถูกต้องเป็นแบบอย่างให้แก่คนรุ่นใหม่ที่จะเดินตามเนี่ยเราก็ต้องสู้ต่อไปใช่หรือเปล่าพี่น้อง เราต้องสู้ต่อไปไม่มีอะไรหรอกนะครับในชีวิตนี้คนเราเกิดครั้งตายครั้ง ไม่มีใครไม่ตายตายทุกคน แต่ว่าชีวิตก่อนตายนี่เราจะทำอะไร ดังนั้นวันนี้เราได้ทำหน้าที่ของพวกเราแล้วอย่างเต็มที่แม้ว่ามันจะแพ้หรือมันจะชนะในโอกาสข้างหน้าเราก็ ยินดียินร้าย กับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ยินดีสิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเราก็แสดงออกมาในลักษณะที่เราไม่พึงพอใจก็ทำพิธีกรรมทำในการชุมนุมอย่างที่เรากระทำกันอยู่ในขณะนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอดใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้บ้านเมืองนี้มันอยู่ในวิกฤตวันนี้ไม่มีสีไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่วันนี้เสื้อแดงวันก่อนก็พี่น้องเสื้อแดงก็ โวกเวกโวยวายใช่หรือเปล่ารู้สึกผิดหวังรู้สึกอกหักกับคุณทักษิณรู้สึกอกหักกับพรรคเพื่อไทยหลังจากที่บอกปิดสวิตช์สามปอไม่เอาสามปอแต่ท้ายที่สุด มันก็จับไม้จับมือกันประชาธิปัตย์เอ่ย วันก่อนก็ นิรธรรมนิรโทษกรรมสุดซอยจำได้ไหมตั้งแต่สามเสนยันไปโน่นท้ายที่สุดวันนี้เป็นยังไง นะการชุมนุมของกปปสผมก็อยู่ในกปปสก็เคลื่อนไหวด้วยผมไม่ได้เคยคาดหวังว่าเราจะมีตำแหน่งแห่งหนอะไรเราไม่เคยคาดหวังทหารจะมาปฏิวัติยึดอำนาจซึ่งเราไม่อาจเชื่อมั่นกับใครต่อใครได้สิ่งที่เราเชื่อมั่นได้ก็คือตัวของเราเอง เพราะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างการเมืองมันเป็นแบบนี้ ไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวร ดังนั้นวันนี้พี่น้องอย่าเสียใจพี่น้องอย่าผิดหวังกับสิ่งที่เราทำมา เราทำมาตลอดเราทำในสิ่งที่ดีไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นจงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ และผมก็มีความเชื่อมั่นว่าบ้านนี้เมืองนี้ยังมีคนดียังมีคนกล้าเพียงแต่ว่ารอจังหวะรอโอกาสเท่านั้นเองวันนี้เรากล้าก่อนเราทำก่อน และผมมีความเชื่อมั่นว่าคนที่รอกระบวนการตระเตรียมความพร้อมยังมีอยู่ คุยกับ พิชิตกับตั้มว่าถามว่าไปต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างก็บอกต่างจังหวัดนี่คึกคักมากที่หนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยคนห้องประชุมเกือบแตกนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราพูดกันอยู่ในบนเวทีอย่างนี้หรือถ่ายทอดสดออกไปนั้นพี่น้องในต่างจังหวัดก็ชมอยู่ตลอดใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ดังนั้นนอกเหนือจากชาวบ้านที่เป็นเครือข่ายพวกเราชมและผมเชื่อว่าวันนี้รัฐบาลก็ชมอยู่ใช่หรือเปล่า โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเฝ้าหน้าจอว่าแต่ละคนนี่พูดอะไร ใช่หรือเปล่า อ่ามันก็นั่งจับตามันใครจะพูดอะไรตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็วางแผนเช่นเดียวกันว่าเราจะเขาจะจัดการกับเรายังไง ดังนั้นเราประกาศไปแล้ววันที่เท่าไหร่นะที่จะไปทำเนียบวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ ไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่าอ่าวันนี้เขาก็รู้แล้วว่าสิบเจ็ดเราจะไปเราสู้กันแบบเปิดเผยใช่หรือเปล่า เพราะนี่เป็นความ เป็นความเป็นไปเป็นมาของบ้านเมืองมันเราไม่ได้อีแอบ เราไม่ไปหลบหลบซ่อนๆที่ไปซุกกันอยู่ตรงโน้นซุกกันอยู่ตรงนี้ไปแอบจัดตั้งรัฐบาลกันตรงนั้นวันนี้ก่อนหน้านั้นจะเอาคนโน้นอยู่ๆปั๊บเปลี่ยนกระทันหันเอาคนนี้ท้ายที่สุดวันนี้ก็บอกพี่น้องว่าวันนี้หมดหน้าตักแล้ว ลูกคนสุดท้องแล้วหมดหน้าตักแล้วพี่น้อง ไม่รู้จะเอาใครแล้วตอนนี้สงสารคุณแพทองธารก็เป็นผู้หญิง ผมเนี่ยให้เกียรติเคารพผู้หญิงมากเพศแม่ โดยฐานะที่เราเป็นคนชนชั้นแรงงานเราถือว่าเพศสภาพหรือเพศหญิงเพศชายเนี่ยมีความเท่าเทียมกันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ผมให้กำลังใจคุณแพทองธารในฐานะที่เป็นผู้หญิงอายุน้อย ที่กำลังทำหน้าที่บริหารประเทศส่วนก็จะทำได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่เขา แล้วก็ที่สำคัญถ้าเขาสลัดพ่อเขาไม่หลุดเนี่ย ถ้าเขาสลัดคุณทักษิณไม่หลุดเนี่ยแน่นอนที่สุดเขาก็อนาคตเขาก็ไปลำบาก นะครับดังนั้นสิ่งที่เราพูดกันวันนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความกระจ่างขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้แล้วก็ตระกูลนี้เราติดลมกับตระกูลนี้มากี่ปีแล้วพี่น้องจำได้ไหม ติดลมกับตระกูลนี้มากี่ปีแล้ว ไม่รู้เราจะไปถึงหลานเขาหรือเปล่านะ <laughs> นะเพราะนั้นเนี่ยยี่สิบปีแล้วติดลมเนี่ยแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ต่อไปวันนี้เราได้นายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่มีอยู่ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ได้หรือเขาไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าผมต้องก็สังเกตว่าคนที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศ ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้มันต้องผ่านกระบวนการทำงานทางสังคมเข้าใจหรือเปล่า ทำงานมูลนิธิบ้างทำงานอาสาสมัครทางสังคมบ้างช่วยเหลือโน่นนี่นั่นบ้างสารพัดแต่นี่คุณแพทองธารมาเนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการนี้เลยใช่หรือเปล่านับตั้งแต่คุณทักษิณนับตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์นับตั้งแต่คุณสมชายนับตั้งแต่ใครอีกอะ จนมาถึงคุณแพทองธารเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเขาเป็นนายทุนเขาไม่ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติเขาไม่ได้ทำเพื่อองค์กรการกุศลใดๆทั้งสิ้นเขาไม่เคยรับรู้ว่าความยากความจนคนไม่มีเงินคนไม่มีข้าวกินนั้นเป็นยังไงเพราะเขาเกิดมาทุกสิ่งทุกอย่างนี้เขาพร้อม ดังนั้นการที่จะมาแก้ไขปัญหาโดยอ้างว่า เห็นปัญหาของประเทศแล้วจะแก้อย่างโน้นอย่างนี้ผมคิดว่า เราคาดหวังได้ไหม คาดหวังได้ไหม นั้นถ้าเราคาดหวังไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการหาแนวทางว่าเราจะทำให้ประเทศนี้มันเดินหน้าต่อไปยังไงวันนี้ก็ประกาศแล้วชัดเจนนโยบายเร่งด่วนสิบข้อใช่ไหม หนีไม่พ้นคาสิโนบ่อนใช่หรือเปล่าหนีไม่พ้นในต่างชาติเจ้าที่เก้าสิบเก้าปีใช่หรือเปล่าคอนโดอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องก็ยืนยันว่าจะทำแน่ดิจิตอลวอลเล็ตก็ก็จะทำ ใช่หรือเปล่าพี่น้องทีนี้เราจะให้เขาทำหรือเปล่าล่ะ ให้เขาทำหรือเปล่าล่ะที่ดินให้เขาเช่าเปล่าเก้าสิบเก้าปีให้เขาเช่าหรือเปล่า อ่าเขาบอกว่าประเทศอื่นเขาก็เป็นทำไมบ้านเราจะเป็นไม่ได้ ใช่หรือเปล่าอ่าบางก็บอกว่าก็ต่างชาติเช่าเก้าสิบเก้าปีเนี่ยที่เขาก็ยกไปไม่ได้ก็ยังอยู่ประเทศไทยเออก็ถูกของเขาเหมือนกันนะ มันมีใครที่เอายกแผ่นดินขึ้นเครื่องบินไปใช่ไหมมันไม่มีแต่ประเด็นปัญหาคือว่าแผ่นดินเนี่ยใต้พื้นดินลงไปมันมีทรัพยากรมากมาย ที่จะต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายเป็นปัจจัยการผลิตอันสำคัญดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้ก็คงมาทักทายพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเพราะว่าเราก็สู้กันมานานเห็นหน้ากันมาเนี่ยตั้งแต่หัวดำยันหัวขาว นะตั้งแต่เดินหลังตรงๆจนหลังคู่ค่อมแล้วในขณะนี้แต่ว่าเราจะยังสู้กันต่อไปใช่หรือเปล่าพี่น้อง ไม่มีประเด็นอะไรผมมาเนี่ยบอกน้องๆทุกคนมีคิวขึ้นให้คนอื่นขึ้นไปผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ แต่ว่าขอให้รู้ว่าใจผมเป็นยังไงใจผมอยู่กับพี่น้องโดยตลอดระยะเวลา วันนี้ก็มากันครบถ้วนคุณเสน่ห์วันนี้ก็ทำข้าวต้มมาเมื่อก่อนมานี่ผมก็ทำหน้าที่ในการคลุกข้าวคลุกไก่กันมาก่อนที่มาที่นี่ ทำกันทุกวิถีทางพี่น้องที่รักเพราะนี่คือครอบครัวเรานี่คือพี่น้องเราเราจะทรยศกันทำไมใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ความดีอยู่คู่สังคมเราต้องให้ความดีนั้นนำพาสังคมไปเราอย่าปล่อยให้คนชั่วมานำพาสังคมและประเทศชาติมันจะไปไม่รอดผมเองเนี่ยบอกกับพรรคพวกนี่ก็เชิญไปเนี่ยจะไปต่างประเทศผมว่าตอนนี้ไม่กล้าไปแล้ว อายเขา เขาบอก I come from Thailand รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกว่าไม่สง่าผ่าเผยเลยกันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่รู้สึกอับอายมากในขณะนี้นะครับดังนั้นก็ให้กำลังใจกันและกันนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ด เดือนไหนอ่ะ เดือนกันยาเนี่ยเหรอ ปีไหนอ่ะ นัดกันได้ดีนะ นัดกันได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างที่เรียนมาขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องหลายคนอยู่หลังเวทีนะครับไทยกรก็คอยอยู่แล้วเราก็ว่าผู้ปราศัยอีกหลากหลายนะครับที่จะมาเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการจุดประเด็นจุดประกายหลังจากที่เราได้รัฐบาลใหม่ ใช่ไหมมีครม.ใหม่เกิดขึ้นและวันที่สิบเจ็ดนี้ก็เข้าสู่ทำเนียบเขาจะประกาศอะไรเรื่องของเขาแต่ว่ากลางเราก็ก็ว่ากันไปแสดงจุดยืนซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพ ที่เราสามารถแสดงออกได้ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้อยู่แล้วดังนั้นก็คิดว่าวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมเราก็ต้องไปส่งเสียงบอกว่าสิ่งที่คุณแถลงนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนเราเห็นด้วยเราเห็นต่างยังไงเราก็ไปแสดงความคิดเห็นกันใช่หรือเปล่าถ้าเป็นคุณเป็นนักประชาธิปไตยจริงคุณต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชนใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าก็ดูที่ว่าคุณต้องตลอดเวลาคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยท้ายสุดเนี่ยคุณเคารพความเป็นประชาธิปไตยของประชาชนหรือเปล่าใช่หรือเปล่าพี่น้องเห็นพูดกันจังผมฝ่ายประชาธิปไตยฉันฝ่ายประชาธิปไตยจนมองว่าคนอื่นเนี่ยแสดงว่าไม่เป็นประชาธิปไตยถ้าประชาธิปไตยแบบนั้นนะอย่าเอาดีกว่าพี่น้องที่รักทั้งหลายใช่ไหมฮะมือไกลยาวสาวได้เขาเอารวยแล้วรวยอีกรวยอีกเอาจะเอาอีกเอาแล้วจนเอาจนหมดประเทศแล้วในขณะนี้เฮ้ยเรายอมหรือเปล่าล่ะ ยอมไม่ยอม ไม่ยอมแล้วทำยังไง ไม่ยอมแล้วทำยังไง สู้สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณครับ